สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะกุมภ์ตุลย์เมถุนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อ random แบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมกันนะคะรักครั้งนี้ควรเปิดใจหรือควรถอยก่อนดี เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่และขอขอบคุณนะคะผู้ให้การสนับสนุนช่องดูไพ่เล่าเรื่องนะคะนั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วไปร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะคะและนี่เป็นรสชาติตัวอย่างนะคะที่กวางมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะก็เป็นรสชาติดั้งเดิมรสคัสตาร์ดเค้กนะคะที่เพื่อนๆทุกๆคนคงเคยลองลิ้มชิมรสกันมาบ้างแล้วนะคะขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะเขาก็จะออกหลากหลายรสชาตินะคะเพื่อนๆสามารถเลือกรสชาติได้นะคะทางเว็บไซต์นะคะลองไปดูจิ้มกันดูนะคะแล้วก็ในห้างสรรพสินค้านะคะ 7-Eleven นะคะก็จะมีรสชาติใหม่ๆนะคะมาตั้งไว้ตลอดเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนับสนุนช่องดูไพ่เล่าเรื่องกันมาเป็นระยะเวลา 4 ปีแล้วปีนี้เข้าปีที่ 4 นะคะก็ยาวนานมากๆเลยนะคะยังไงกวางก็ขอฝากขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะภายใต้คลิปนี้นะคะมีช่องทางการติดต่อนะเพื่อนๆสอบถามทักกันมาได้นะคะแล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับคนธาตุลมกุมภ์ตุลย์เมถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ random ของคนธาตุลมนะคะรักครั้งนี้ควรเปิดใจหรือถอยดีเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะรักครั้งนี้ควรเปิดใจหรือว่าควรถอยดีนะคะไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะเข้ามาเช็คได้เลยถ้าหากว่าคลิปนี้ มันกำลังอยู่ในสถานการณ์ตรงกับเพื่อนๆอยู่พอดี ก็อาจจะไม่ใช่ความบังเอิญนะที่เพื่อนๆเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันตามหัวข้อเลยนะคะรักครั้งนี้ควรเปิดใจหรือควรที่จะถอยออกมาดีขอ energy 5 ใบหน่อยค่ะควรเปิดใจหรือว่าควรถอยดีเอ่ย8ดาบ8ดาบ2ถ้วย8ดาบ2ถ้วย ควรเปิดใจหรือควรถอยออกมาดี อัศวินเหรียญ Lover อ้าวซะงั้น มีไพ่ Lover แล้วก็มีไพ่ Temperance นะคะ ควรเปิดใจหรือควรถอยออกมาดีสำหรับ ตัวธาตุลมเองนะคะ คุณก็รู้แหละว่าเราควรเปิดใจไหม เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีเพียงแค่เราสองคน ก็อาจจะเป็นสถานะความสัมพันธ์แบบมีแฟนแล้วไหมอะ ถ้าไม่ใช่ตัวธาตุลมมีแฟนแล้ว ก็น่าจะเป็น ฝั่งเขาที่มีแฟนแล้ว หรือว่าเราทั้งคู่อาจจะ มีตัวจริงกันอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็จะมีความสุขในมุมเล็กๆ อีกโลกใบหนึ่งของเราสองคนนะคะ ที่เราต่างคน อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบห้ามใจไม่ได้ไหมอะมันเป็นความรักแบบรักซ้อนนั่นแหละนะ เพราะว่าไพ่นะคะ ขึ้นมาเป็นประเด็นรักซ้อนนะคะสำหรับใครไม่ตรงก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบนี้เพื่อนๆข้ามไปได้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้นะคะ แต่มันเป็นการ random เนาะอย่างที่บอกไปกวางอ่านตามไพ่นะคะ ไม่สามารถอ่านเอาใจใครได้นะ บอกไว้ก่อน โอเค มันเป็นรักสามเศร้านะคะ เป็นรักซ้อน เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนเรารู้สึกรักกันนั่นแหละ มันเป็นความรู้สึกรักนั่นแหละ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราเจอกันช้าไป มันไม่ถูกที่ถูกเวลา แล้วมันเป็นรักที่ต้องห้ามมากๆเลย นะ ซึ่งตัวคุณเองเหมือนกับพยายามถอยห่างด้วยนะคะสำหรับธาตุลม แต่บางครั้งอะความรู้สึกของเรามันทรมานเกินไปอะเนาะที่เราจะออกมาจากตรงนั้นแบบปุบปับ คุณก็อยากทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องนะ แต่คุณอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นน่ะ โอเคนะ เดี๋ยวกวางขอดูไพ่ Lover นิดนึงนะคะ พลังงานของไพ่ Lover เนี่ย บอกอะไรกับคนธาตุลมในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ บอกอะไรเอ่ย5ดาบ การเดินออกมานะ ปัญหาของความขัดแย้ง 6ดาบ พยายามอยู่ พยายามต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ ไพ่ The Sun ไพ่ The Sun การเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีไพ่อัศวินดาบนะคะ มันต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก แล้วก็ต้องใจแข็งอย่างมากเลยกับการที่จะออกมาจากตรงนั้น คือคุณก็ไม่ได้ให้ ไม่อยากให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเป็นไปในทิศทางแบบนี้ มันเหมือนการเข้ามาระหว่างเรากับเขาตั้งแต่แรกอะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ แบบ คนรู้จักกันตั้งแต่แรกแล้ว หรือว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยคบกันมาไหมอะ เป็นความสัมพันธ์ที่เคยคบกันมาก่อนหน้านั้น อาจจะเคยมีเรื่องราวอะไรกันมานะคะ แล้วต่างคนต่างแยกย้ายนะคะ ไปมีวิถีชีวิตเป็นของตัวเอง คุณอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้ว เขาคนนั้นอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้ว หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะคะ ที่ ต่างคนต่างก็เหมือนกับ มีแฟนใหม่กันไปแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยมันมีความสัมพันธ์เก่าย้อนกลับมาแบบนี้ก็ได้ หรือเราทั้งคู่อาจจะเป็นคนรักเก่านะคะ ที่วนเวียนกลับมาเจอในขณะเดียวกัน คือต่างคนต่างก็มีคนคบไปแล้วแบบนั้นน่ะ โอเค มันเป็นลูปสามเศร้านะคะ แต่มันจะเป็นเชิงรูปแบบสถานะความสัมพันธ์แบบไหนก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งเขาก่อนก็แล้วกัน พลังงานฝั่งของเขานะคะ เรามาดูกันนะ พลังงานฝั่งเขาค่ะ เป็นยังไงเอ่ย ฝั่งเขาที่มีต่อคุณ มีไพ่ราชินีไม้เท้าเนาะ พลังงานฝั่งเขาที่มีต่อคุณ 4ไม้เท้า 3ถ้วย 3ถ้วย 1เหรียญ แล้วก็มีไพ่2ดาบเข้ามา คุณน่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขารู้สึกรัก จะบอกว่าคุณน่ะเป็นความรักของเขาเลยก็ได้นะคะ แต่อีกความสัมพันธ์หนึ่งมันเป็นเหตุผลในเรื่องของผลประโยชน์นะ ที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับความรักเลย มันเหมือนเป็นการจับปลาสองมือเห็นปะสองทาง ที่เขาอะยังไม่สามารถตัดสินใจเลือกฝั่งคุณได้ ในเหตุผลในเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆ ในเรื่องของธุรกิจการงานอะไรที่เขาจะต้องทำร่วมกันอีกฝั่งนึงในขณะเดียวกันน่ะ มันเหมือนคุณเป็นเหตุผลหนึ่งที่เป็นความรักของเขาจริงๆอะมันก็พูดกันยากนะเนี่ย แต่แค่มันอยู่ในเวลาที่ไม่ควรนะคะ เวลาที่มันไม่เหมาะสมอะหรือเราไม่ควรจะรักกันแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้อะค่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่2ดาบต่อเลย ชาวธาตุลม ยังไงคะเนี่ย ความรักของคุณ9ดาบ เขาค่อนข้างเครียดนะ ซีเรียสเนี่ย คือคุณก็คือหัวใจของเขาอะ คือความรู้สึกของเขาโดยตรง แล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของเขามากๆอะ เหมือนถ้าเขาขาดหัวใจไปอย่างเงี้ย ที่เป็นคุณอย่างเงี้ย มันเหมือนการดำเนินชีวิตที่เขาจะไปต่อกับอีกฝั่งหนึ่งจะด้วยผลประโยชน์หรือหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ เขาก็รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้อะค่ะ ฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องมีคุณไว้อะ มันเหมือนคุณเหมือนเป็นกำลังใจหรือเป็นแรงผลักดันนะคะ ในการใช้ชีวิตของเขาจริงๆอะ คือไม่ว่าจะเป็นกำลังใจหรือผลประโยชน์อะ ทั้งสองอย่าง ถ้าเขาสามารถเลือกได้ทั้งสองอย่างนะ ปัจจุบันเนี่ยเขาคงจะต้องเลือกเอาไว้ทั้งสองทางอะค่ะ มันขาดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปไม่ได้อะ แต่ถ้าเขามีเหตุผลที่เขาไม่จำเป็นต้องเลือกในเรื่องของผลประโยชน์แล้ว มันก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะ เขาอาจจะเลือกเส้นทางความรู้สึกของตัวเองมากกว่าใช้เหตุผลนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิ มาดูกันนะคะว่าตัวเขาอะคิดและรู้สึกยังไงกับคนธาตุลม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุลม เดี๋ยวสักครู่นะคะเพื่อนๆ กวางดูกล้องก่อน โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคนธาตุลมคะ The Fool เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ The Fool 8ไม้เท้า 3เหรียญ ราชินีดาบนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงอะ โอ๊ย แล้วก็มีไพ่เดทมา เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับธาตุลมเหรอ มีคำมั่นสัญญาด้วยอะ เป็นสัญญาปากเปล่า ที่เขาอาจจะสัญญาใจอะไรกับคุณนะธาตุลม เดี๋ยวขอดูไพ่เดทหน่อยนะ 7เหรียญ กวางมองว่าธาตุลมคุณใช้ความเด็ดขาดอะไรบางอย่างในการที่คุณจะตัดสินใจจบไหม รักแค่ไหนคุณรู้สึกว่า มันจำเป็นจะต้องเสียไปเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเราไหมอะธาตุลม แล้วเขาก็เหมือนกับมองเห็นความเด็ดขาด ในการตัดสินใจของคุณ หรือเรามีการเคลียร์ มีการพูดคุยกันนะ 3เหรียญมันคือการพูดคุยกันนะคะ ในเชิงลึกเลย หรือคุยแบบจริงๆจังๆเลย แล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาอยู่บนความเสี่ยง ที่จะเสียคุณไปด้วย เพราะว่ามันจบด้วยไพ่เดทด้วยเนาะ ไพ่เดทคือการตัดสินใจของตัวธาตุลมเองอะเนี่ยเหมือนเขามองเห็นความเด็ดขาดของคุณและไพ่ราชินีดาบนะคะ มันเป็นตัวแทนของคนธาตุลมอยู่แล้วอะค่ะ คืออะไรก็ได้อะคือตอนนี้ต่อให้มันเป็นการโกหกหรือเป็นการพูดเพื่อให้ความหวังอะไรกับคนธาตุลมแล้วถ้าคุณจะยังอยู่ตรงนี้เขาก็ทำนะ เห็นปะ7เหรียญมันมีการใช้คำพูด ในคำมั่นสัญญาที่อนาคตก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะสามารถเคลียร์ตรงนู้นได้จริงๆหรือเปล่า สุดท้ายมันเป็นไพ่ judgment นะ มันเป็นคำสัญญาเห็นปะ7เหรียญคือคำพูดเนาะ3เหรียญมันก็คือการพูดคุยอะการตกลงกันอะมันมีคำสัญญาบางอย่างอะที่เขามีทั้งพูดแบบจริงจังกับการพูดส่งเดชด้วยนะThe Fool ใช่ไหมอาจจะมีการพูดส่งเดชแบบไม่ได้คิดอะไรคือณจุดนั้นเขาต้องใช้ไหวพริบและสติปัญญาให้เร็วที่สุดจะเป็นการพูดอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการโกหกหรืออะไรก็แล้วแต่นะพูดโน้มน้าวจิตใจเพื่อให้คุณยังอยู่เขาก็ต้องทำแล้วนะคะเวลาที่เร่งรีบตรงนั้นน่ะเพราะเขามองเห็นความเด็ดขาดอะไรจากคุณน่ะว่าคุณจะไม่เอาด้วยแล้วนะอย่างเงี้ยคุณจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะถ้าหากแบบเหมือนเขายังไม่ได้เคลียร์ ตัวเองจริงๆอะค่ะ ประมาณนั้นเลยอะ ขอดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับธาตุลม กวางขอเปิดไพ่หน่อยนะว่าตัวเขาเองอะ จริงๆแล้วอะเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณ ขอความรู้สึกอีกนิดนึง มีไพ่2เหรียญนะคะ มีไพ่ราชาเหรียญ มีไพ่10ไม้เท้า เขาต้องการให้คุณอยู่เหมือนเขาพยายามที่จะควบคุมคุณไหมคืออยากควบคุมให้คุณอยู่อะค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอาจจะได้รับผลประโยชน์กับอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเอาผลประโยชน์ตรงนั้นมาเสนออะไรธาตุลมไหมอะ ถ้าสมมุติว่าคำมั่นสัญญานะคะ ที่เขาพูดมันไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจคุณได้อะเขาอาจจะใช้ผลประโยชน์มาล่อคุณหรือเปล่า อาจจะพูดเพื่อ เหมือนกับ ให้ตัวเขาอะมีการกระทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณเห็นว่าเฮ้ยมันจับต้องได้นะ เพื่อรั้งให้คุณอยู่ไหมเนี่ย Hanged Man มันเป็นการผูกมัดเลยอะ Emperor คือการ control นะคะ10ไม้เท้าเนี่ยเขารู้สึกว่ายังไงเขาต้องผูกมัดคุณไว้ราชาเหรียญ2เหรียญก็จะมาพูดถึงการมีข้อเสนออะไรบางอย่างอะ เพื่อโน้มน้าวคุณให้คุณยังอยู่ เขาอาจจะมองว่าตัวธาตุลมอะคุณเป็นคนที่ชอบความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้จริงๆอะ ฉะนั้นเขาอาจจะรู้ทิศทางว่าในเมื่อคุณต้องการอะไรที่มันจับต้องได้เขาก็อาจจะ spoil คุณมากขึ้นไหม อาจจะ spoil คุณจาก การทำงานของเขาหรือความเหน็ดเหนื่อยของเขาที่เขาอาจจะมีผลประโยชน์อะไรกับอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วแต่นะอันนั้นเราจะไม่ลงลึกไปนะเอาเป็นว่าเขาเริ่มที่จะมี action อะไรบางอย่างที่เสนอคุณแล้วก็ยืนยันน่ะเป็นการการันตีว่าเขาจริงจังกับคุณนะประมาณนั้นเลยค่ะ โอเค คือตั้งใจผูกมัดนั่นแหละนะธาตุลมทั้งที่คุณน่ะกำลังจะไปนะเหมือนธาตุลมคุณจะไปจริงๆอะเผลอๆคุณอาจจะไม่ได้ต้องการผลประโยชน์อะไรจากเขาเลยค่ะนะเพราะตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ขอดูไพ่ Emperor หน่อยขยาย Emperor มาอีกหน่อยได้ไหม ขยาย Emperor หน่อยค่ะมีไพ่ราชาถ้วย แล้วก็มีไพ่7ถ้วยให้ความหวังอีกแล้ว ช่วงนี้เขาจะทำอะไรดีดีกับคุณนะไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำเขาพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองควบคุมการกระทำของตัวเองอะไรก็ตามที่เขาจะแสดงผลกับคุณน่ะเขาจะคิดก่อนแสดงออกมาเสมอนะคะเขารู้สึกว่าเขาต้องระวังการกระทำของตัวเองมากขึ้นเพราะมันสุ่มเสี่ยงที่คุณจะไปจากเขามากๆอ่ะเขาก็พยายามที่จะแบบเหมือนยืนยันให้คุณมั่นใจอาจจะเป็นการให้ความหวังอะไรที่มันสามารถเพิ่มพูนการการันตีให้คุณรู้สึกมั่นใจได้เขาก็จะทำแต่เขาเคยถามคุณไหมเนี่ยว่าปัจจุบันนี้คุณนะมั่นใจในตัวเขาหรือเปล่า อะฮะ เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ มาดูกันว่าหลังจากนี้เขาจะทำยังไงต่อไปคะ กับความสัมพันธ์นี้ธาตุลมเขาจะทำยังไงต่อไป10ดาบอะ เขาจะทำยังไงต่อคะ6ถ้วย10ดาบ6ถ้วยเนาะ จะทำยังไงต่อไป เอาเป็นว่าเขาไม่ยอมเสียคุณไปแน่นอนธาตุลม เขาจะทำยังไงต่อไป กวางมองว่าหลังจากนี้เขาอาจจะมี action อะไรมากขึ้นหรือพยายามทำอะไรที่มันจับต้องได้มากขึ้นนะธาตุลม แต่ว่ามันก็ยังเป็นเหตุผลของความที่มันยังไม่ถูกต้องอยู่ดีเนาะเพราะมันเป็นไพ่10ดาบปักหลังเลยอะค่ะ แล้วก็6ถ้วยอาจจะเป็นคำสัญญาเก่าๆหรืออะไรอะไรเก่าๆที่เขาได้พูดเอาไว้อะ9ถ้วยนะคะ ความพึงพอใจความสุข ความพยายามที่มันไม่ใช่แค่ความหวังอะแต่เขาจะเริ่มทำให้คุณเห็นว่า สิ่งที่เขาสัญญาไว้ทั้งหมดนะเขาจะทำให้มันเป็นความจริงแบบนี้ธาตุลม คือถ้าเขาอะไม่ได้รับรู้รสชาติในการที่จะกำลังเสียคุณไปเขาก็จะสัญญาอยู่แบบนั้นโดยที่เขาไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลย อะฮะแต่ตอนนี้เขาเริ่มเหมือนมี damage อะไรที่เริ่มทำให้คุณเห็นการการันตีบ้างแล้วว่าแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ความพยายามตรงนี้ไงประเด็นมันอยู่ที่ความไม่ถูกต้องณปัจจุบันเนี้ยที่คุณต้องการมากกว่าคุณไม่ได้ต้องการให้เขาเสนอแนวทางนะว่าคุณจะต้องอยู่ต่อยังไงกับความสัมพันธ์นี้เพราะคุณไม่อยากอยู่อยู่แล้วนะคะถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีเพียงแค่เราสองคน นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัว ธาตุลมเองอะตอนนี้คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะปัจจุบันเนี้ยธาตุลมปัจจุบันนี้รู้สึกยังไงกับเขาเอ่ย เจ็บปวดอะ3ดาบ Empress คือที่ผ่านมาเราอาจจะคิดว่า เราอะ คือ คนเดียวในหัวใจเขามาเสมออย่างเงี้ย3ดาบ Empress แล้วก็มีไพ่ Justice นะคะ โอเคอีก2ใบ4ถ้วยความรู้สึกตอนนี้คือแบบเฉยชาแล้ว เจ็บอะเจ็บจน <chuckles> ไม่รู้ว่าจะต้องให้ตัวเองเจ็บไปมากกว่านี้แบบไหนนะคะมีเจ็บมากกว่านี้ไหม หาไม่เจอแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าเนี่ยมันคือที่สุดของคุณแล้วถ้าจะมองว่าเป็นบทเรียนความรักเหรอ มันก็ใช่นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณ move on ออกมายากตัดก็ยาก นะคะ คือคุณรับฟังนะรับฟังในความรักที่เขาให้มาตลอดไม่ว่าเขาจะอธิบายอะไรหรือพูดอะไรเราก็พยายามที่จะฟังพยายามที่จะเชื่อตลอดแต่ณวันนี้คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราสามารถเชื่อใจเขาได้อีกอะนอกจากเราจะต้องเชื่อในตัวเองอะ หรือต้องกลับมาเป็นตัวเองนะคะมีศักดิ์ศรีเนี่ย justice คือศักดิ์ศรีคือการใช้ความเด็ดขาดคือกว่าที่คุณจะเหมือนกับเด็ดขาดกับตัวเองได้อะคุณก็ผ่านสมรภูมิความรู้สึกหลายๆชั้นมาเยอะส่วนใหญ่มันจะเป็นความเจ็บปวดทั้งหมดเลย เนี่ย3ดาบนะคะ แล้วมันจะยังไงต่อ <chuckles> กวางต้องเปิดอะไรอีกเนี่ยคือคนเปิดไพ่ก็ซีเรียสเหมือนกันนะเวลาไพ่ออกมาแบบนี้กวางก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นกลางมากที่สุดนะการอ่านไพ่ของเราเราจะไม่ตัดสินใครนะคะว่าอะไรผิดถูกเราจะไม่ตัดสินนะแต่เราจะออกคือเรามองภาพรวมตามความเป็นจริงนะเราก็จะออกถอดไพ่มาทีละใบว่าตอนนี้มันถูกไหมหรือการตัดสินใจของคุณคุณจะเดินทางไหนมันอยู่ที่ว่าเราจะลิขิตตัวเองยังไงนะ เราไม่มีหน้าที่ตัดสินใจนะคะ แต่เรามีหน้าที่ถอดไพ่และอ่านตามนั้น ไพ่นะคะ สามารถ vice versa ได้นะคะ vice versa ได้นะ และถ้ามันไม่ตรงมันไม่ใช่กับใครนะคะ ข้ามไปเลยไม่ต้องใส่ใจกับคำทำนายนี้นะคะ ฉะนั้นการเปิดไพ่ของกวางนะคะ ก็จะเปิดในลักษณะของคนที่มีปัญหาจริงๆด้วยนะ ไอ้ความสุขความ happy พลังงานบวกยังไงมันก็ดีอยู่แล้วนะ มันไม่ได้มีการแก้ปัญหาอะไรเลย เพราะสุดท้ายเราฟังแล้วเราฮิวใจ แต่สำหรับคนที่เขามีปัญหาอย่างเงี้ย เขาอาจต้องการให้มันตรงประเด็นกับปัญหาที่เกิดเพื่อแนวทางนะคะ โอเคเด้อธาตุลมประมาณนี้เลยจ้า แล้วกวางจะต้องทำยังไงต่อไป <laughs> กวางจะต้องเปิดอะไรอีกจ๊ะ โอเค แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปหรอ เราเปิดฝั่งของธาตุลมกันก่อน พลังงานธาตุลมค่ะ ขอพลังงาน5ใบให้กับธาตุลมหน่อยสิ มีไพ่ราชาดาบมาแล้ว ความเข้มแข็ง ถอดบทเรียนแล้วเราจะรู้สึกเข้มแข็งมาพอดี ชาริออต โอ้โห กว่าจะเรียนรู้ว่าเราเข้มแข็งได้ไหมอ่ะ มันก็ต้องผ่านจุดที่เราอ่อนแอที่สุด เจ็บแล้วจำนะ ธาตุลมเป็นคนเจ็บแล้วจำ คือตอนเนี้ย คุณอยากจะเดินหน้า เดินออกกับจุดนี้มากกว่า ถ้าเป็นณปัจจุบันนี้คือมันเป็นแบบนั้นเลยอะค่ะ ธาตุลมบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าพอแล้วล่ะ เด็กถ้วยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะยังแบบส่งผลต่อความรู้สึกเราบ้างนะคะ แต่ความหนักแน่นของธาตุลมมันเยอะกว่านะ อ่ะ เด็กถ้วย เด็กถ้วยมาแล้วก็มีไพ่10ถ้วย ไปอยู่กับความสุขที่แท้จริง หรือเราลองอยู่ในชีวิตที่มันไม่เคยมีเขา เราก็เคยมีความสุขที่มันมากกว่านี้ มันเหมือนคุณกำลังค้นหาความรู้สึกของตัวเองว่า ในชีวิตเราอ่ะ มันมีความสุขรูปแบบไหนอีกบ้าง นอกจากการมีเขาในชีวิตนะคะ ขอไพ่เด็กถ้วยนะคะ เนี่ย เห็นไหม ธาตุลมเริ่มเข้มแข็งขึ้นนะ คุณเริ่มที่จะ เหมือนรู้ทิศทางแล้วว่าเราควรที่จะทำยังไงต่อไปอะค่ะ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องงานหรือไปโฟกัสในการพัฒนาตัวเองอะค่ะ อะไรสักอย่างที่มันสามารถมาแทนที่กับความรู้สึกที่มันไม่ดีในเวลานี้ได้อะเนี่ยมันเหมือนเราเหมือนจะตามหาความสุขที่แท้จริงของเราเจอนะ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะต้องไปตามหาความรักหรืออะไรนะ อาจจะหมายถึงการอยู่กับตัวเองแล้วทำอะไรแล้วเรารู้สึก happy enjoy อะนะ มาดูกันค่ะ เรามาดูกันเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยสรุปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป สรุปแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย มีไพ่เด็กดาบนะคะ จะ7ดาบ เด็กดาบ7ดาบ <laughs> โอเค Hermit นะคะ สองไม้เท้า มีการตัดสินใจใหม่ แล้วก็มีไพ่ Magician ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ด้วยลำพังตัวคุณเอง กวางมองว่าคุณเลือกเดินออกมายังไงธาตุลมก็เลือกเดินออกนะ อาจจะมีความลังเลบ้างนะคะ ด้วยความยากเนาะ ด้วยความยากที่ความสัมพันธ์มันก็ผูกพันกันมานานนะคะ แล้วเราก็มีเรื่องราวอะไรที่มันผูกพันกันเยอะอะ แต่ด้วยความที่เราแบบอยากรักษาความถูกต้อง อยากรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของเรานะ เราจะไม่เป็นฝ่ายรอตรงนี้เพื่อ ให้เขาตัดสินอีกแล้วว่าจะเลือกใคร เพราะว่าเราไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกเขา รักยังไงคุณรู้สึก ก็ต้องตัดสินใจรักตัวเองอะก็ต้องมองอนาคตอะ ในระยะยาวอะค่ะ ฉะนั้นคุณอาจจะตัดสินใจให้ทุกอย่างมันจบไปแบบนั้นนะเพื่อเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอะความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นบทเรียนของคุณก็ได้นะ มันอาจจะเป็นก้าวถัดไปในการเลือกความสัมพันธ์ใหม่ๆที่คุณอาจจะดีขึ้นกว่านี้ หรือเจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะ สรุปเลยก็ ถอยอะธาตุลมยังไงกวางก็มองว่ายังไงคุณก็ถอย แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราอาจจะทำได้ทันทีไหม หรือบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้ทำได้ทันทีอะแต่กวางมองว่าในอนาคตอะคุณทำได้แน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะคะ กวางเห็นเป็นชาวกันนะ เห็นเป็นชาวเดี๋ยวนะคะ สักครู่มีชาวตุล มีชาวเมษนะ โอเค แล้วก็มีชาวราศีอะไรอีก ดูก่อน มีชาวพิจิกนะคะ มีชาวอะไรอีก มิถุนนะ นอกนั้นจะเป็นราศีธาตุอะไรก็ได้นะ ดินน้ำลมไฟได้หมด ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอด ไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ